Hello everyone สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับ Teacher T.Look-Odd ค่ะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ นักเรียนเคยได้ยินไหมคะคำว่าคำนามนับได้กับคำนามนับไม่ได้ นักเรียนเคยสงสัยไหมคะว่ามันต่างกันยังไง เดี๋ยววันนี้ teacher นะคะ จะพาไปไขข้อสงสัยกันค่ะ ว่าไอ้คำนามนับได้กับคำนามนับไม่ได้เนี่ยมันต่างกันยังไง ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้นักเรียนทุกคนเปิดใบความรู้นะคะที่ teacher ให้ไปนะคะ หรือถ้าใครยังไม่มีสามารถดาวน์โหลดได้ตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยค่ะ มาเข้าหัวข้อเลยนะคะ วันนี้ teacher จะสอนเรื่อง Countable and Uncountable Nouns ก็คือคำนามนับได้และคำนามนับไม่ได้นั่นเอง เรามาเริ่มกันที่หัวข้อแรกเลยนะคะ Countable nouns Countable nouns ก็คือคำนามนับได้นั่นเองค่ะ เป็นคำนามที่สามารถนับจำนวนเป็น 1 2 3 4 5 6 7 ได้นะคะ จุดที่สังเกตนะคะ นักเรียนสามารถสังเกตได้ค่ะว่าคำนามพวกนั้นมักจะมีคำว่า a หรือว่าคำว่า an นำหน้าคำคำนั้นเองนั่นเองนะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะ ตัวแรกนะคะ นกนะคะ bird bird นกก็นับเป็นตัวถูกไหมคะแสดงว่านกก็เป็นคำนามนับได้ ตัวอย่างต่อไป girl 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 นี่ก็คือเป็นเด็กผู้หญิงนะคะ เป็นคนก็สามารถนับได้ว่าเป็น1คน2คน3คนถูกไหมคะ ต่อไป house house ก็แปลว่าบ้านค่ะ บ้านก็สามารถนับได้นะคะ ว่าเป็น1หลัง2หลัง3หลังนั่นเอง ต่อไป apple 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 ก็นี่นับเป็นลูกนะคะ ต่อไป car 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 แปลว่ารถยนต์นะคะ ก็สามารถนับได้ค่ะ เป็นคันนั่นเอง ต่อไปตัวสุดท้าย dog dog สุนัขนะคะก็สามารถนับได้เป็นตัวนั่นเอง ซึ่งคำนามนับได้ก็คงไม่ยากใช่ไหม หัวข้อต่อไปนะคะก็คือ uncountable nouns uncountable nouns นะคะ เป็นคำนามที่นับไม่ได้ค่ะ ก็คือคำนามที่ไม่สามารถนับจำนวนได้นะคะว่ามีกี่ชิ้น กี่อัน กี่ตัวนะคะ ซึ่งคำนามนับไม่ได้เนี่ยมักจะมาในรูปแบบของเหลวต่างๆค่ะ ของเหลวมีอะไรบ้าง ของที่มันไม่สามารถอยู่ได้ด้วยตัวมันเองอะค่ะ มันจะต้องถูกบรรจุอยู่ในอะไรสักอย่าง เช่น น้ำ นม กาแฟ ชา เป็นต้นนะคะ หรือว่าแป้งนะคะ น้ำตาล เกลือ กาแฟ หรือว่าสิ่งที่เรากินกันอยู่ทุกวันค่ะ แล้วเราไม่สามารถนับได้คืออะไรคะ ข้าวนั่นเองค่ะ มีใครนั่งนับเม็ดข้าวไหมคะ เอ๊ะวันนี้ฉันกินข้าวไป อุ้ย100 เม็ดอย่างเงี้ย ก็ไม่มีใครนั่งนับถูกไหมคะ หรือสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเรามากๆเลยค่ะ ก็คือเจ้าสิ่งนี้เลยค่ะ ผมนั่นเองค่ะ มีใครเคยนั่งนับไหมคะว่าผมบนศีรษะของเราเนี่ยมีทั้งหมดกี่เส้น ดังนั้นไม่มีใครเคยนั่งนับนะคะ คำพวกนี้ก็เลยเป็นคำนามที่ไม่สามารถนับได้ค่ะ ลองมาดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างแรกค่ะ sand sand ก็คือทรายนั่นเองค่ะ มีนักเรียนคนไหนนะคะ ไปเที่ยวทะเลแล้วเคยไปนั่งนับเม็ดทรายไหมคะ แต่ teacher คนหนึ่งนะคะ ไม่นั่งนับหรอกค่ะ เพราะมันเต็มหาดไปหมดเลย ต่อไป อันนี้ teacher เคยยกตัวอย่างไปแล้วนะคะ ก็คือ hair hair ผมนั่นเองค่ะ ต่อไปคำที่ 3 นะคะ คำนี้เราเสียงว่า salt salt ก็คือเกลือนั่นเองค่ะ หรือ oil oil ก็คือน้ำมันพืชนั่นเองค่ะ ต่อไป อันนี้เรากินกันทุกวันเลยค่ะ rice rice ข้าวนั่นเองนะคะ และอันสุดท้ายค่ะ ice ice เอ๊ะนักเรียนสงสัยไหมคะว่า ice ทำไมเป็นคำนามนับไม่ได้ล่ะคะ teacher ในเมื่อมันเป็นก้อนถูกไหมคะ แต่นักเรียนอย่าลืมนะคะว่า ice น้ำแข็งเนี่ยมันสามารถละลายได้นั่นเองค่ะ มันเลยเป็นคำนามที่นับไม่ได้นั่นเอง หลังจากที่เราได้เรียน Countable nouns และ uncountable nouns เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไป teacher จะมาเข้าสู่ช่วง vocabulary ก็คือคำศัพท์นั่นเองค่ะ เราไปดูกันค่ะว่าวันนี้ teacher เอาคำศัพท์เกี่ยวกับอะไรมาให้ วันนี้นะคะ teacher จะมาสอนคำศัพท์เกี่ยวกับ classroom objects ก็คือสิ่งที่อยู่ในห้องเรียนนั่นเอง มีอะไรบ้างไปดูกันเลย คำแรกค่ะ คำนี้ออกเสียงว่า map map แปลว่าแผนที่นะคะ คำต่อไป clock clock แปลว่า นาฬิกาค่ะ ซึ่งคำว่า clock จะแปลว่านาฬิกาที่แขวนอยู่บนกำแพงนะคะ คำที่ 3 ค่ะ คำนี้ออกเสียงว่า ruler ruler แปลว่า ไม้บรรทัดค่ะ คำต่อไป คำนี้ออกเสียงว่า blackboard blackboard แปลว่ากระดานดำค่ะ คำต่อไปนะคะ อันนี้อาจจะมีทุกห้องเลยนะคะ จะถูกติดไว้บนกระดานใช่ไหม คำนี้ออกเสียงว่า picture picture แปลว่ารูปภาพค่ะ นี่ อันนี้ตัดให้ขาดเลยชับชับชับอันนี้คืออะไรคะกรรไกรค่ะ ถูกต้อง อันนี้คำนี้ออกเสียงว่า scissors scissors แปลว่ากรรไกรค่ะ ต่อไป อันนี้เราแบกมาโรงเรียนทุกวันเลย คำนี้ออกเสียงว่า school bag school bag แปลว่ากระเป๋านักเรียนนะคะ คำต่อไป pencil pencil แปลว่าดินสอค่ะ คำต่อไปค่ะ คำนี้ออกเสียงว่า chair chair แปลว่าเก้าอี้ค่ะ คำต่อไปนะคะ คำนี้ออกเสียงว่า glue glue แปลว่ากาวค่ะ คำต่อไปนะคะ คำนี้ออกเสียงว่า book book แปลว่าหนังสือค่ะ คำต่อไปค่ะ desk desk แปลว่าโต๊ะค่ะ คำต่อไปนะคะ อันนี้นักเรียนอาจจะไม่ค่อยได้ใช้นะคะในระดับประถมศึกษาปีที่ 3 แต่นักเรียนชั้นระดับอนุบาลนะคะ ใช้เจ้าตัวนี้เลยค่ะ crayon crayon ไม่ออกเสียงว่า crayon นะคะ ไม่มีนะคะ ฟังดีๆนะคะ คำนี้ออกเสียงว่า crayon crayon แปลว่าสีเทียนค่ะ ต่อไปคำสุดท้ายของเรานะคะ ออกเสียงว่า eraser eraser แปลว่ายางลบค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนนะคะ เกี่ยวกับ countable noun และ uncountable noun ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ teacher ก็อยากจะฝากให้นักเรียนทุกคนของ teacher นะคะ กลับไปฝึกออกเสียงคำศัพท์เกี่ยวกับ school object นะคะ ให้คล่องนะคะ พร้อมกับทำแบบฝึกหัดนะคะ ที่ teacher ให้ไป และอย่าลืมนำแบบฝึกหัดมาส่ง teacher ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย